มา แม่งไงไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ มันต้องไปสุ่มอย่างอื่นอะสุ่มแล้วมันก็ บอกว่าของหมดเขาบอกเติมของสิบสองนาฬิกา ลองมาแล้วมันก็ยังไม่ได้ ปาบ ลองอีกครั้งสุ่มสักห้าครั้งแล้วกัน
พอสิบสองนาฬิกาปุ๊บมันมันก็จะมีอะไรเนี่ยมา
ไม่มันขึ้นข้อความเดิมเลยเรา
แบบรีบสุ่มทั้งนั้นเลย
นานแล้วเรากดเรื่อยๆมันก็ยังไม่ได้ ขอสักไอดีก็ได้เลย สามอันนี้ครั้งที่สามนะ สังหรณ์ว่ายังไงก็ไม่ได้ว่ะ
ไอดีอะไรอะ
มีคนส่งข้อความมาพี่อ่ะ
อะไรใคร จริงเหรอ
ทำไมต้องเปิดแล้วก็สองแชทอ่ะ
ฮะ ก็สองแชทไง สามแชทมันจะค้าง
ทำไมเปิดได้แค่สองแชท
มั้งไม่รู้มันเกะกะตาเลยเปิดได้สองแชท โอเคครั้งที่ห้า ปรากฏว่าอันนี้ไม่ได้
ปักธงด้วย
โอ้ย โอ้ลงปักธงแต่ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ไม่น่ารัก
ไม่ปักธงอีกแล้ว
ฮะ รู้อยู่แล้วมา เชื่อป่ะถ้าเราสุ่ม
ลองสุ่มอื่นดิ
ปักธงเช่าแน่นอน เชื่อไหม ยังไงมันก็สุ่มไม่ได้มาปักธงเช่าก็ปักธงเช่าวะเอาไว้ทำคลิปมา มาปักธงเช่ามา พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยัง
เออ
สาม
เออ
สอง หนึ่งกูไม่กล้ากดเลยเฮียเก้าเก้าบาทกู
กดเลยกดเลย
ชกกันเลยอ่ะ
โอ้ย
สามสองหนึ่งกด
อะไรแพ้เงี้ยแพ้แฟนเก่าอะไรครับผมไม่เคย
เอ้ยออกออกออก
นี่แหละ
ถอยไป
เฮ้ยหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว ปักธงเช่าปักธงเช่า
แต่คือแบบแฟนเก่าผมดีมาก
น่ะเอา ไอดีหมดแล้ว กูว่าชัดละไอ้เหี้ย
คนเข้ากันหมดอ่ะ คนเข้ากันหมดเลยเหรอ
กูว่าชัดละไอ้เหี้ย ถ้าสุ่มยี่สิบกูไปถามมาแล้วว่าเกลือเนี่ยกูไปถามคนนี้มาแล้วคนที่เคยสุ่มอ่ะ แม่งลงเกลืออย่างเดียวเลยเว้ย เหมือนเอาเงินไปเผาอ่ะกูจะทำไงดีวะ
ลองทักเขาไปถามเขาดิ
เว็บเหมือนเขาปล่อยล้างไว้อ่ะไม่เชื่อมึงดูกูทักไปมีแต่บอทตอบอ่ะ เนี่ยกูทักไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอทตอบทั้งนั้นเลยเนี่ย ไม่มีเลยเนี่ยกูถามว่าถอนเงินบอทก็ตอบ คือแบบ สุดจัดไอ้
ไม่มีนโยบายถอนเงินมาสั้น
โอ้ย เฮ้อ สังหรณ์ว่าจะโดนซะแล้ว
ไอดีเก่าตลอดนี่นี่นี่เขาเล่นดีกว่า
ฮะ
ไปสุ่มเพชรไหมพี่
โอ้โห ไม่เอามันลงเกลือหมดเลย อ่าเดี๋ยวสุ่ม
นี่นี่นี่ เฟี้ยวอ่ะ
เผื่อจะได้ไอดีว่าสักไอดี
สุ่มสุ่มให้ดูเลยสุ่มให้ดูเลยว่าแม่งเกรียน
จาน สิบสามข้อผิดผิดเพราะอะไรรู้ไหมไม่ทด
มั้ง
อะไรสิบสามข้อ
ฮะ
สามข้อเลย
ฮะ
สามข้อ
มา
โอ้ย
ก็สุ่มให้ดูเลยอะว่า ว่ามันไม่ได้จริงมะ
แค่ยี่สิบบาทเอง
มือสั่นๆเนี่ย
เนี่ยข้อเนี่ย
เอาเข้าเลย
เชื่อปะ ลงเกลือหมดเลยไม่มี
ไม่มีการทดอ่ะ
ไอ ดี เลยมาเชื่อดู กูไม่กล้ากดเลยว่ะ
เนี่ยข้อเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวจะทำ
ยืมแล้วไม่หักออกอ่ะ
เอาดีไหมว่าจะ
ถ้างั้นก็ถูก
อัด
สุ่มดี
ซะหอก
คลิปไว้ก่อนเลย
ไหมว่า สามสองหนึ่ง เฮ้ยไหนๆแม่งก็ไอดีแม่งก็ไม่ได้แล้วนะ ไป
อืม
ส
ป๊อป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 
วัสดีครับผม
ป๊อปป๊อปน่ะเห็นไหมน่ะอ้าว
จานโช
อีกนิดเดียวลองใหม่นะฮะเฮ้ยเครดิตไม่เสียด้วย
จาน
หรือเปล่าอ้าวเสียเครดิต
จาน จานไม่ถามเหรอลูก
อ่ะพี่เดี๋ยวโชว์ทำเดี๋ยวโชว์ลองก่อนละ
จานจานเห็นรูปแล้วจานไม่ถามเหรอ
เกลือล้วนไม่เชื่อลองดิ
จาน
อ่ะ
ออกมาตรงนี้พ่อ
อย่างน้อยได้หลายบาทอ่ะ
คือเกลือถ่าย
พูดจะพ่อนะออกตรงนี้พ่อ
มึงเชื่อเด็กเกลือล้วนดูล็อกไอ้เหี้ย
พูด พ่อจาน พูดจานนะพ่อ
มันต้อง
นั่นเอา
สุ่มให้หมดเลยอะ ถ้ามึงไม่เชื่ออะ เก้าเก้าบาทเผาตังเลย
ถามว่ามันกระตุกใครนะ
ปังปังปาราลังปังน่ะ
กระตุกจานว่า กระตุกจาน
ชี้ เครดิต อืมโชคกด ได้เล่นเลยอะเผาตังเล่น
เครดิตหาย
ก็เก้าเครดิตเกือบหนึ่งร้อยบาทเลยนะเฮ้ยแม่ม
นี่พ่อนะ
เออเหือ
อืมเท้าจานนะพ่อนะ
เนี่ยเหลือสิบเก้าเครดิตเกลือเน้นๆเลย
มันมีค่านะเว้ยเลย
เอ้ย
มาโกงกันแบบนี้ไม่ได้
ดู คิดเอาละกันไม่คิดเอาละกัน
ทำไมคนอื่นได้ดีปืนอัพอ่ะ
อืม บอกว่าแค่นี้แหละโอ้โห ไม่ไหม รู้ละว่ามันเกรียนหรือไม่เกรียน
กันกันโฆษณาไอ้เหี้ย
เออ
คนโฆษณาแม่งก็น่าจะเกลียนอ่ะ
หนึ่งพันนะแชมป์อ่ะ
กันได้
เว็บพวกนี้โอ้ยโชว์เบาๆดิ
เดี๋ยวพี่จะให้แบบชื่อรายการแชมป์เลยเอางี้ดีกว่า
เข็ดละเข็ดละโอ้
โอ้เห็นสาวดีกว่าพี่แต่ก็ใช่มั้ง
ไปละบายบาย
แชมป์ก็เห็นสาวดีกว่าพี่ตั้งนานแล้ว
ล้อสุดดีแจกก็มาไว้เนี่ยแม่ง
เสียใจวะ โคตรเลยแบบมามอง
<coughs> โคตรเสียดายเลย
ขาดคุณนะครับช่วยสนับสนุนพี่แกดีกว่าแชมป์กำลังคิดหนักแล้วตอนเนี้ยต้อง
แม่แม่ เออ